วันนี้ผมจะมาเล่น Steal a Brainrot เป็น อี พี ที่ ห้า นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ทุกคนจะได้เห็นแฟนคลับ สิบ คนให้ตัวผม ซึ่งมีตั้งแต่แมงมุมแซมมี่ จนไปถึงลอสตาลาริโตทองคำแล้วก่อนจะดูคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม ถ้ากดกันแล้วเราไปดูกันเลยครับ คนแรกคุณไว้เขาเป็นคนที่ให้เจ้าวัวเพชรกับผมในตอนที่ สาม ซึ่งเขาก็ให้ผมเลือกได้ หนึ่ง ตัว ซึ่งผมก็ได้เลือกเจ้าขวดแก้วหน้าประหลาด แล้วผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลย โอ้โหโคตรเท่ แต่ถ้าคุณคิดว่าเท่แล้ว อย่าลืมดูให้จบจะได้เห็นเจ้าลอสตาลาริโตทองคำตัวนี้ แล้วก็ไปต่อกันที่คนที่สองคุณแชมป์ซึ่งเขาก็ให้เจ้าแซมมี่สไปเดอร์มา แล้วเขาก็ฝากให้คุณกดติดตามด้วย ก็คนนี้เลยนะ ถ้าคุณอยากกดติดตามก็ไปกดได้นะครับ คนที่ สาม คุณเนมอีอีซึ่งเขาก็ให้เจ้าแมงมุมเพชรกับผมนะ แล้วผมก็เอามาเก็บที่บ้านเลยนะ แล้วเขาก็ให้เจ้านกกาแล็กซี่อีกตัวนะ แล้วผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลยครับ แล้วก็ยังให้เจ้าวัวอีก แล้วผมก็เก็บมาไว้ที่บ้านอีก ต้องขอขอบคุณเขามากๆเลยครับ คนที่ สี่ คุณแดเนียล ซึ่งเขาก็ให้เจ้าแซมมี่สไปเดอร์ ผมก็เก็บมาไว้ที่บ้านเลย คนที่ ห้า คุณดีเซมเบอร์ ซึ่งเขาก็ให้เจ้านกเอี้ยงนี่มา ผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลย แล้วเขาก็ยังให้เจ้าแพะกาแล็กซี่ตัวนี้ด้วย ผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลย คนที่ หก คุณนาฮี ซึ่งเขาก็ให้เจ้าลิงดุยดุยดุยแล้วผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลย แล้วเขาบอกจะให้อีกให้ขายนก แล้วผมก็ปฏิเสธไปเพราะเป็นของแฟนคลับอีกคนนึงนะครับ แล้วก็จบไปนะ คนที่ เจ็ด คุณชาโด แล้วเขาบอกให้หมดบ้านผมนี่หวานเจี๊ยบเลย ผมก็เลยเริ่มด้วยเจ้าไบซอน แล้วก็ต่อด้วยแซมมี่สไปเดอร์ ตาลาลีตาปู เจ้าหมาแกเล็กซี่ ตาลาเลโลตาลาล่าเรนโบว์ และจบด้วยไบซอนอีกหนึ่งตัว ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณคุณชาโดมากๆเลยนะคะ คนที่ แปด คุณโรซิเบตสี่หกห้า ซึ่งเขาให้ผมเลือกระหว่างเจ้าลากาวากับเจ้าสไปเดอร์ ซึ่งผมก็ได้เลือกเจ้าแมงมุมก่อนจะเอาเข้าบ้าน แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่คุณรอคอย คนที่ เก้า คุณกุลสี่ห้าหก ซึ่งเขาได้ให้เจ้าลอสตาลาลิโตสทองคำกับผม แล้วผมก็หยิบเอาเข้าบ้านเลย โอ้โหโคตรเท่ แล้วก็เรียบร้อยครับ ต้องขอขอบคุณเขามากๆจริง ๆ และคนที่ สิบ คุณ จี เก้าหนึ่ง นะ ซึ่งเขาก็ได้ให้เจ้าวัวทองคำนะ ซึ่งผมก็จิกเอามาไว้ที่บ้านเลย แล้วยังเหลืออีกหลายคนมากๆที่ทักมาแต่ผมยังไม่ได้ตอบ เดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับ คนอื่นๆที่ให้ตัวผมไม่ต้องตกใจนะครับ จะมีตอนต่อไปแน่นอน แล้วเนื่องจากตอนนี้ผู้ติดตามผมครบ สองพันห้าร้อย sub แล้ว ผมเลยจะจัดกิจกรรมให้ตัวนะครับ ถ้าคุณอยากร่วมเล่นคุณก็แค่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วคอมเมนต์โดยที่ไม่มีใครตอบกลับคุณ แล้วภายในคลิปหน้าผมจะประกาศผู้โชคดีเอง ซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ไปถึง หกสิบเจ็ด ไลค์นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ หกสิบเจ็ด ไลค์ นั่นมัน
Toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma dormindo, toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma dormindo, toma, toma.